สวัสดีเจ้า วันนี้ก็มาพบกับแม่กิ๊ฟในช่อง Hugbanna Channel กันแหมแล้วเจ้า วันนี้แม่กิ๊ฟก็มีเมนูง่ายๆมาฝากเจ้าก็จะเป็นเมนูหมูผัดพริกขี้หนูสดเจ้า เมนูของแม่กิ๊ฟก็ป่นผัดๆทอดๆแหมแล้วเจ้าพอดีว่าง่ายดีแล้วก็ใจเวลาเร็วตัวเจ้า ไปเจ้าเราไปดูวิธีทำกันเลยเจ้า ในขั้นตอนแรกแม่กิ๊ฟก็ตั้งกระทะใจไฟกลางเจ้า แล้วก็ใส่น้ำมันนักน้อยเจ้า จะทอดหมูก่อนเจ้าก็จะเป็นหมูสันนอกหมักเจ้า หมูสองร้อยกรัมเจ้า แม่กิ๊ฟก็นำไปหมักซอสปรุงรส ซีอิ๊วขาว ซอสหอย พริกไทย น้ำตาล แล้วก็ผงปรุงรสเหี่ยน้อยเจ้า ก็จะหมักแบบบะเค็มล่ำแบบกลมกล่อมเจ้า แม่กิ๊ฟก็จะมันกวนเหี่ยน้อยเจ้า เนื้อหมูก็จะได้สุกทั่วกันเจ้า พอเหลืองๆเกรียมๆน้อยๆเจ้า ก็ได้ทีละ แม่กิ๊ฟก็จะหินน้ำมันออกเจ้า แม่กิ๊ฟก็ใจกระชอนจ่วยนะเจ้าในการหินน้ำมันออกเจ้า เหลือน้ำมันติดกระทะไว้น้อยเดียวก็พอเนาะ จากนั้นก็มาตั้งกระทะต่อเจ้า แล้วก็เกลี่ยเนื้อหมูไปด้านข้างเจ้า แล้วก็ใส่กระเทียมลงไปเจ้า แม่กิ๊ฟก็ตำกระเทียมให้แหลกเจ้า กระเทียมห้ากีบเจ้า ก็จะผัดกระเทียมให้เหลืองหอมก่อนเจ้า พอกระเทียมเหลืองได้ตีแล้วเจ้า แม่กิ๊ฟก็จะใส่พริกขี้หนูลงไปเจ้า พริกขี้หนูประมาณซาวเม็ดเจ้าก็จะเป็นเม็ดเล็กๆเล็กมากนะเจ้า พริกขี้หนูแม่กิ๊ฟก็ตำแป๊บเดียวเจ้า หมอกให้เม็ดแตกบ่ได้แล้วก็นำมาผัดเจ้า จากนั้นก็ใส่ซอสหอยนางรมลงไปประมาณหนึ่งช้อนชาเจ้า น้ำปลาเหี่ยวเยาะหนึ่งเจ้า ปรุงรสแค่นี้เจ้าบ่เยอะเพราะว่าหมูหมักเฮาหมักมีรสชาติอยู่แล้วเจ้า แล้วก็เดี๋ยวไปตัดเผ็ดพริกขี้หนูเจ้าก็จะอร่อยขึ้นเนาะ ผัดกำเดียวก็เรียบร้อยแล้วเจ้า จากนั้นก็จัดเสิร์ฟใส่จานเลยเจ้า ตกแต่งด้วยผักกาดหอมให้น้อยเจ้า ให้ดูน่ารับประทานอีโล จัดจานเรียบร้อยแล้วเจ้า แม่กิ๊ฟก็จะโรยพริกไทยขาวป่นลงไปเจ้า เพิ่มความหอมใส่นักน้อยเจ้า ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยเจ้า กินกับข้าวสวยร้อนๆเนาะ แม่กิ๊ฟก็หุงข้าวใหม่นะเจ้า เอาไปกินกับข้าวร้อนๆ ตึงว่าเหมาะขนาดเจ้า เพื่อนๆก็ลองไปทำตามกันดูได้นะเจ้า บางทีก็คิดบ่ออกว่าจะทำเมนูอะหยังเนาะ แม่กิ๊ฟก็ทำไปเรื่อยๆนะเจ้า ตามวัตถุดิบที่มีในบ้านเจ้า ก็สำหรับวันนี้แม่กิ๊ฟก็จะขอตัวลาไปก่อนเนาะ ฝากเพื่อนๆกดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งจะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่กิ๊ฟก่อนใคร แม่กิ๊ฟก็ขอบคุณทุกการติดตามรับชมมากๆเจ้า สวัสดีเจ้า